ส้มติดหนี้อีก เกือบ10 ล้านที่ต้องใช้ ส้มอยากจะลองของซินแสคนนี้มีวิชา ประมาณ3 เดือน เดือนที่3เก็บเงินอยู่ มาจากไหนไม่รู้อยู่ๆก็เก็บเงินอยู่ ส้มทุกวันนี้ Orange Mama ให้โบนัสพนักงานได้ปีละ2 ครั้ง
คุณจำไว้เลยนะหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะพลิกฟ้าพลิกดิน
ต้องพูดแบบนี้มันถึงจะน่านับถือ จากคนที่มีเงินอยู่เท่านี้0 บาทแล้วพออาจารย์เปลี่ยนปุ๊บขึ้นไปแบบ200 ล้านเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
คนคนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ตัวพี่ส้ม
เขาคงต้องเก่งมากเนอะไม่งั้นคนเหล่านี้แบบไม่มา เป็นซินแสที่เก่งขนาดนี้ก็มีคนลองของอาจารย์ตลอด
มีหมอดูอยู่คนนึงอ่ะดาราไปเยอะแยะมากมายจริงแท้จริงเท็จก็ไม่รู้
แต่ละวันเนี่ยคุณต้องได้รับพลังลบเข้าใจไหมนี่เหมือนเขาเอาอ้วกมาใส่เรา อาจารย์ไปทำยังไงแบบให้อาจารย์มีพลังตลอดเวลา
พม่าเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรารับพลังดีๆ
บอกมาจุดไหนดีสุด
เทพทันใจถ้าเกิดจะไปให้เด็ดสุดเนี่ยต้องไป4จุด
ฮะ
คนไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณไม่รู้เทคนิคในการไหว้ พม่าเนี่ยมีอะไรหลายสิ่งที่คุณไม่เคยรู้เจดีย์ชเวดากองเนี่ยมันมีลายแทง อยากจะจัดทริปสักทริปหนึ่ง
ทัวร์ทริปมูเตลูพม่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บ VVIP นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นซินแสที่ชื่อดังระดับประเทศเขาพลิกชีวิตคนมาเยอะมากชีวิตที่แบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือและหนึ่งในนั้นก็คือส้มเองที่นั่งอยู่ตรงนี้ขอต้อนรับอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เป็นไงบ้าง
ค่ะพี่ส้ม รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันในรายการแบบนี้
ก็มีแล้วไง
ก็รู้สึกดีมาก
<laughs> เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นของเราสองคนก่อนดีกว่า
ได้เลยค่ะพี่ส้ม
วันที่ส้มจำได้แม่นก็คือวันที่ส้มเห็นอาจารย์อยู่ในรายการหนึ่งนะทางช่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วส้มก็เห็นว่าคนนี้เขาดูเก่งฮวงจุ้ยนะ
ค่ะ
แล้วเขาดังด้วยอ่ะแต่ส้มจะเป็นแบบ ถ้าอาจารย์เห็นนะส้มก็จะไม่ค่อยอินแบบส้มจะอินหมอดูเป็นคนๆส้มจะไม่อินมากด้วยจากการทำงานที่ผ่านมาของส้มก็คือส้มสัมภาษณ์หมอดูเยอะมากแทบจะแบบทั่วประเทศ
ค่ะ
ส้มก็จะรู้ว่าใครจริงใครไม่จริงหรือว่าอะไรยังไงแต่พอสำหรับอาจารย์เนี่ยส้มเล็งไว้ส้มอยากจะลองของ เห็นเด็กบอกว่ากำลังจะไปถ่ายอาจารย์เป็นหนึ่งนะรายการคุยแซ่บshow นะคะกำลังจะไปถ่ายบ้านอาจารย์เป็นหนึ่งส้มก็บอกว่า ไปคุยกับเขาหน่อยสิ ต้องบอกเลยว่าตอนที่เริ่มตั้งบริษัท Orange Mama
ค่ะ
เงินมันไหลเข้ามานะ เก็บไม่อยู่ มันเหมือนว่าเข้ามาปุ๊บก็ต้องจ่ายออกไปเข้าไปปุ๊บก็ต้องจ่ายออกไปแล้วเราก็มีหนี้สินที่เราก็ต้องจ่ายด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าโหก่อนที่จะมาเริ่มคุยแซ่บshowก็ เสียไป10 ล้านกว่าบาท ติดหนี้อีกเกือบ10 ล้านที่ต้องใช้ เงินเข้ามาก็เก็บไม่อยู่ เราก็แบบฉันไม่รู้ทำไงละ ลองไปหาซินแสดีไหมโลโก้เนี่ยบริษัท Orange Mama อันเก่าอ่ะ ลองไปถามเขาดีว่า ต้องเปลี่ยนต้องทำอะไรไหมให้ฉันเก็บเงินอยู่ ให้ฉันรวยขึ้น
คือโจทย์มาแบบนี้พี่ขวัญเนี่ยก็เลยบอกว่าอาจารย์เขายกตัวอย่างโลโก้หลังจากถ่ายรายการเสร็จเขาบอกพอดีพี่ส้มเนี่ยฝากอันนี้มาอาจารย์ช่วยจัดการให้หน่อยช่วยดูให้หน่อย
เดี๋ยวขอเล่าก่อนโลโก้ Orange Mama อันเดิมเนี่ยนะคะ คือด้วยความที่ส้มจะแบบบวชเป็นแม่ชีบ่อยส้มก็จะชอบวงกลมของเซน
ค่ะ
ที่เป็นแบบรอยพู่กันแล้วก็ฟึบ แต่ว่าเป็นวงกลมแต่ว่ามันจะไม่ติดกัน
ค่ะ
แล้วส้มก็ออกแบบเองมโนเองอ่ะก็เขียนก้านขึ้นไปแล้วก็เขียนใบไม้ขึ้นไปแล้วก็ทำสีเองทำคือไม่ได้จ้างใครไม่มีตังค์จ้างก็เลย
ค่ะ
เขียนทำเองแล้วก็แปะมาวันนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะลองของว่าถ้าเขาเปลี่ยนโลโก้ให้ฉันเพราะเขาดังเรื่องโลโก้ในวันนั้นถ้าเขาเปลี่ยนโลโก้ให้ฉันแล้วเกิดฉันรวยขึ้นมาเดี๋ยวฉันไปหาเขา คิดอย่างนี้เลย
มันคือจุดเริ่มต้น ซึ่งวันนั้นพี่ขวัญก็มาเราบอกพี่ขวัญบอก ช่วย voice ไปหน่อยช่วยอัดเป็นคลิปไปหน่อยสุดท้ายทำยังไงก็หมด วันนั้นที่เราพูดอะคือทำยังไงบริษัทนี้ทำยังไงก็หมดไม่เหลือเพราะลักษณะส้มลักษณะผลส้มเนี่ยมันคว่ำปั๊บไอ้ตัวที่ปากเปิดมันเหมือนเทกระจาดออกหมดสร้างให้คนอื่นรวยหมดแต่ตัวเองกลับไหลออกหมดก็ต้องแค่มันพลิกมันขึ้นมาแล้วผลไม้ต้องผลิดอกออกผลส้มเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมีความแบบผลิดอกออกผลทำให้มันรู้สึกคือมันหงายขึ้นแล้วทำให้ส้มเนี่ยมีดอกมีใบคือผลิดอกออกผลสะพรั่งเท่านี้แหละไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรก็ฝากบอกไป
ก็เปลี่ยนเลยนะคือบอกปุ๊บเปลี่ยนทันทีเลยเนาะเด็กๆจำได้ไหมที่ยังอยู่อ่ะคนเก่าๆเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ใบคือแบบเอาให้ใหญ่โตมโหฬารเป็นใบลานเลยนะอาจารย์เพราะกลัวว่าแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ใบไม้นิดเดียวเนี่ยมันเลี้ยงใครไม่ได้แล้วข้างล่างก็เป็นรูรูรั่วไม่พอก้านก็ยังสั้นแล้วใบไม้ก็กระจิตเดียวเพราะว่าตอนนั้นเราออกแบบเป็นหัวเด็กด้วยไงว่าเราเพิ่งมีลูกแล้วก็บอกโอ๊ยน่ารักดีนะเป็นรูปส้มแล้วเหมือนมีหัวจุกก็จุกนิดเดียวไม่อยากให้จุกแบบเพราะลูกเป็นผู้ชายก็เลยจุกนิดเดียว
มันนิดเดียว ค่ะ คือเราคิดแบบนั้น
ก็กลับเลยไง
ค่ะ
เปลี่ยนเสร็จรู้มาเกิดอะไรขึ้นประมาณ3 เดือนเดือนที่3เก็บเงินอยู่ มาจากไหนไม่รู้อยู่ๆก็เก็บเงินอยู่ ส้มทุกวันนี้ Orange Mama ให้โบนัสพนักงานได้ปีละ2 ครั้ง เพราะว่าส้มเนี่ยไม่เชื่อใครง่ายๆนะ พอส้มบวชชีมาไง แต่ว่าอาจารย์เนี่ยพิสูจมาแล้วว่าการเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอะวิชาของอาจารย์เป็นเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
ซินแสคนนี้มีวิชา ที่ทำให้เกิดขึ้นจริง อาจารย์ปรับโลโก้ให้เราอะ เราก็แบบ ตั้งตัวได้ เราขอถามนิดนึง มีใครบ้างไหมที่อาจารย์ไปปรับโลโก้หรือไปทำอะไรบางอย่างแล้วเปลี่ยนชีวิตเขาแบบฟ้า จากดินไปฟ้าขึ้นสวรรค์เลย
มีหลายคนที่เราปรับ แต่ต้องบอกเป็นทุนเดิมนะทุกคนมีความเก่งมีความสามารถอยู่ในตัวแล้ว ขาดเรื่องของความเฮง
แล้วส่วนใหญ่ที่พวกที่มาหาอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโง่เฮงไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นประโยคแรกที่เขาถามเขาต้องการให้อาจารย์แก้อะไรเรื่องอะไร
หนี้สิน ธุรกิจต้องดีขึ้น
มันนี่ทั้งนั้น
โดยส่วนใหญ่ภาพรวมคือเรื่องเงิน ทั้งหมด
ขอให้อาจารย์ตอบแบบไม่กัก
ค่ะ
จากคนที่มีเงินอยู่เท่านี้0 บาทแล้วพออาจารย์เปลี่ยนปุ๊บขึ้นไปแบบ200 ล้านเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อย
คนคนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ตัวพี่ส้ม แต่เราเนี่ยไม่ไปพูดให้มีความรู้สึกว่าเราคือเป็นส่วนหนึ่งของเขาไม่ใช่ เราบอกเขาว่าคุณจำไว้เลยนะ หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะพลิกฟ้าพลิกดินคุณปรับเปลี่ยนแบบนี้ทำแบบนี้แล้วคุณจะ
ทำอะไร
ประสบความสำเร็จ
ทำอะไร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลายเซ็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลโก้เรื่องใดๆก็ตามที่เราสามารถลายเซ็นเรื่องลายเซ็นเรื่องของสิ่งต่างๆที่ได้แนะนำเขา
เปลี่ยนลายเซ็นหนึ่ง ลายเซ็นโลโก้บริษัทเหรอคะ
ลายเซ็น แนะนำเรื่องของโลโก้แนะนำในเรื่องของภาพรวมพี่ส้มต้องใช้คำพูดแบบนี้
แล้วฮวงจุ้ย
พอเรื่องนี้มานานแล้วตอนนั้นเรื่องฮวงจุ้ยยังไม่ได้แตะเอาแค่เรื่องแค่เนี้ย
โลโก้กับลายเซ็น
โลโก้กับลายเซ็นที่เราได้คุยกับเขาแล้วพอวันหนึ่งเนี่ย เราเห็นเขาทางหน้าสื่อต่างๆเขาประสบความสำเร็จเขารุ่งเรืองมากเขามีสิ่งต่างมากแล้วจนวันหนึ่งอ่ะเจอเขาในรายการแล้วเขาเดินมาหาเราแล้วบอกว่า ขอบคุณอาจารย์มากวันเนี้ยผมประสบความสำเร็จ
ศาสตร์ของอาจารย์เนี่ย
มีเพียง 5% 95% คือมานะตนต้องบอกแบบนี้ครับพี่ส้ม
มานะตน ส้มชอบประโยคนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าวันนี้ส้มจะมานั่งบอกว่า
ฮะ
เฮ้ยลูกส้มมีลูกอยู่ลูกชายลูกไม่ต้องตั้งใจเรียนหรอกเดี๋ยวมาหาอาจารย์เป็นหนึ่งให้เขาเปลี่ยนฮวงจุ้ยหน้าหนูนิดหนึ่งนะนึกออกมา
นึกออก
ไม่ต้องมีโลกนี้แล้วอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ถูกต้อง เราจะบอกเสมอว่าศาสตร์ของอาจารย์พุทธคุณเพียง 5% เท่านั้นอีก 95% คือมานะตน
ต้องพูดแบบนี้มันถึงจะน่านับถือแต่ฉันจะบอกว่ากับอาจารย์ที่แบบว่าเป็นซินแสที่เก่งขนาดนี้ก็มีคนลองของอาจารย์ตลอด
จริงๆต้องบอกว่ามันต้องมีพี่ส้มบางคนเนี่ยอยาก
อันนี้เนี่ยอันนี้ก็ลองหมดแล้ว
คือหนึ่งในนั้นคือพี่ส้มแหละหลายคนเนี่ยเขาแค่อยากมาดูว่าเอ๊ะทำไม
<laughs>
มีดารามาเต็มบ้านทำไมหลายคนมาเยอะแยะมากมายบางคน
มีคนเมาด้วยนะบอกว่า ทำไมเอาดาราไปอยู่ตรงนั้นเยอะแยะอะไรเงี้ยมันรีมงมา
เห็นไหม
<laughs> ตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยหมั่นไส้
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราเจอเยอะแต่เราก็ใช้ความจริงใจ
<laughs> ค่ะ
กับสิ่งที่เราทำใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อใครจะไงอันนี้เรามองข้ามเราแค่ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมาเห็นเราก็ถือว่าจบ เราก็ไม่ได้ไปใส่ใจต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอเยอะมากที่เราเจอเรารู้สึกว่าเราอยากจะบอกบางทีหลายคนถามว่ามีคนถามเราว่าอาจารย์ทำไมอยู่เป็นเอกเทศอะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครไม่แดใครจริงต้องบอกแบบนี้ค่ะเราเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมีระยะ เราเป็นคนไม่ไปสาดโคลนใส่ใครเราเป็นคนไม่ไปบลัฟใคร เราเป็นคนไม่ไปพูดถึงใครในแง่ลบ
แล้วอาจารย์ไม่แค้นบ้างหรอ เขาพูดลับหลังอาจารย์ก็เยอะอยู่
เราเจอมาเยอะเราเจอท่ามกลางของทีวีที่มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เช่น
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครั้งหนึ่งเราเปิดช่องช่องหนึ่งแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ดังมากเนี่ยเขาพูดกลางรายการเขาบอกว่า มีหมอดูอยู่คนหนึ่งอะดาราไปเยอะแยะมากมาย จริงแท้จริงเท็จก็ไม่รู้พอฟังแล้วเนี่ยเนื่องจากรายการเป็นสิ่งที่มันเวอร์ไวอะ ดาราหลายคนก็ crop ก็ส่งมาให้ดูนี่เธอเขาว่าเธอนะเราคิดบวกเราบอกเขาไม่ได้ว่าฉันหรอกเพราะฉันเป็นคนเบอร์เล็กๆตัวเล็กๆค่ะ
ตรงนั้น ส้มเคยได้ยินมา เมื่อคุณเป็นหมอดูหรือคุณเป็นซินแสเนี่ย วันๆแต่ละวันเนี่ยคุณต้องได้รับพลังลบเข้าใจไหมอาจารย์
ค่ะ
รับปัญหาของคนวันนี้สมมติเจอคน10คน
ค่ะ
ไม่มีใครเดินไปหาหมอดูไม่มีใครเดินไปหาซินแสแล้วบอกว่า
ค่ะ
พี่มีเรื่องดีๆมาให้คุณอยากอะไรออกมาทุกคนก็จะโทรมาว่าพี่มีปัญหาเรื่องนี้จะต้องทำยังไงพี่มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนเขาเอาอ้วกมาใส่เราแต่มันเป็นอาชีพเราถูกไหมล่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ การที่อาจารย์ต้องรับตรงนั้นมาแล้วอาจารย์บอกวิธีแก้
ค่ะ
เข้าไป บางทีส้มมีความเชื่อนะว่าการที่คุณไปเปลี่ยนดวงคน หรือคุณไปทำให้โชคร้ายกลายเป็นโชคดี ของมันก็จะเข้าตัวคนที่ไปแก้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจารย์ไปทำยังไงแบบให้อาจารย์มีพลังตลอดเวลา
จริงๆต้องบอกพี่ส้มแบบนี้พี่ส้มจะเห็นว่าอาจารย์เนี่ย จะแวบบ่อย
อาจารย์รัวมาก
จะแวบบ่อยไปพม่า10วันไปพม่า7วันไปตรงนั้นกี่วันอันเนี้ยเป็นการพลิกชีวิตของเรา
บิดไปทั่วเลย
มันเป็นการพลิกชีวิตมันเป็นการ โยกย้ายดวงดาวคือการข้ามน้ำข้ามทะเลพี่ส้มต้องบอกพี่ส้มแบบนี้ว่า หลักของความเชื่อหรือหลักของสายมูเตลูเนี่ยฮะมันมี3สิ่งที่คนโบราณเขาทำกัน 1. การข้ามน้ำข้ามทะเลการโยกย้ายดวงดาวให้ชีวิตเปลี่ยนจากสิ่งที่เรารับพลังลบๆมาเนี่ยให้กลับกลายเป็นบวกใครธุรกิจที่แย่ใครรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยหม่นหมองใครรู้สึกฉันดวงซวยตกสุดเนี่ยฮะเมื่อมันมีการโยกย้ายดวงดาวเนี่ยมันจะพลิกชีวิตนั้นพี่ส้มก็จะเห็นว่าเราไปอีกแล้วพม่า ก่อนหน้าเนี่ยไปชเวดากองนะคะไปเห็นไหมไปชเวดากองมาอันเนี้ยไปอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพุกามมันดาเลละเห็นไหม
อาจารย์ไปพม่าบ่อยมากพม่ามีอะไรดีพม่าพลิกชีวิตอาจารย์หรือเปล่า
จริงๆต้องบอกว่า พม่าเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรารับพลังดีๆเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนคือพอพูดถึงเรื่องพม่าเนี่ยเราเชื่ออยู่เรื่องนั้นว่าไม่ใช่แค่เราท่านผู้ชมหลายคนที่มีประสบการณ์หรือใครหลายคนที่เราจะเห็นว่าทำไมเขาไปพม่าเหมือนกันทำไมเขาไปอีกแล้วทำไมเขาไปรับพลัง พม่าเป็นจุดหนึ่งที่พลังงานดีๆยังเหลืออยู่มาก
ดังนั้นของเก่าๆพลังงานดีๆก็ยังอยู่ตรงนั้นเยอะนะ
ฮะ ค่ะ เราจะใช้คำว่า ในความดิบของพลังงานยังเหลืออยู่เยอะดังนั้นเนี่ย เวลาเราไปพม่าเนี่ยมีไม่กี่จุดพี่ส้ม มีไม่กี่จุดจริงๆก็ไม่อยากจะบอกพี่ส้มนะ
จุดไหนดีที่สุดบอก
<laughs> มีไม่กี่จุด
มาจุดไหนดีสุด
คือต้องบอกด้วยประสบการณ์ของเราเองเนี่ยหลายคนจะเห็นว่าเราไปพม่าบ่อยมากแล้วเราก็จะไปในบางจุดที่เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณไปถูกแล้วแต่มันมีเพิ่มอีก 3-4 จุดเช่นเทพทันใจ พี่ส้ม
เคยไปครั้งหนึ่งนะเคยไปครั้งหนึ่งนะ
พี่ส้มไปที่ไหน
แต่ จำไม่ได้อะองค์ที่ยืนชี้หน้า
ถูกต้องมีหนึ่งองค์ที่หลายคนไปที่นั่น
ส้มนึกว่ามีองค์เดียวนะโอมีองค์เดียวใช่ไหม
พี่ส้มต้องบอกแบบนี้ถ้าเกิดจะไปให้เด็ดสุดเนี่ยต้องไป4จุด
หืม
4จุดของเทพทันใจ
เดี๋ยวเทพทันใจมี4จุด
พี่ส้มต้องบอกเทพทันใจในพม่าเนี่ยมีเยอะมาก นึกออกไหมในทุกๆวัดมีบ้าง
อ้าวทำไมเราเห็นในข่าวเรามีองค์เดียวไม่ใช่เหรอ
พี่ส้มจริงๆมีองค์เดียวที่เขาไปกันอยู่บ่อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนพม่าเองเนี่ยเขาจะไหว้4จุดนักธุรกิจหลายคนที่เขาไม่มาเล่าให้ฟังค่ะโดยส่วนใหญ่เขาไปมู4จุดนี้
มีหน้าล่ะตอนไปขอยังไม่ค่อยได้เพราะอะไรรู้ป่ะไปต่อคิวเยอะ
พี่ส้ม
พอไปอยู่ที่เดียวที่คนแห่กันไปอ่ะ
ต้องมูทั้งหมด4จุดที่เป็นเรื่องราวของเทพทันใจพี่ส้มรู้ไหมว่าเวลาไปในแต่ละจุดเนี่ยวิธีการไหว้สำคัญ พี่ส้ม
ยังไงอ่ะ
วิธีการไหว้วิธีการขอวิธีการบอกกล่าวท่านผู้ชมเจ้าขาหลายคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณไม่รู้เทคนิคในการไหว้
นี่ไม่รู้
พี่ส้ม
นี่ไม่ขอไปพม่าขอเลยแบบอยากรู้มาก
หลายคนเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้ว แล้วไปขอชื่อใหม่
แล้ว
จำไว้เลยนะธรรมชาติของพ่อแม่ที่เขาให้ชื่อมาชื่อนั้นเป็นชื่อที่ถูกจดจำทั้งฟ้าและดินแต่พอคุณเปลี่ยนชื่อใหม่คุณไปขอโดยชื่อใหม่ ให้ไม่ถูกคนแล้วไง
อ๋อเหรอ
คุณต้องใช้ชื่อเดิม เห็นไหม
เฮียขนลุกอ่ะ
คุณต้องใช้ชื่อเดิม
โอ้ my
เพราะวันที่คุณเปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้แต่วันที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้คือเทวดาฟ้าดินรับรู้แต่คุณไปขอพรในชื่อใหม่สวรรค์ก็งงว่าเอาแล้วใครอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ อาจารย์ต้องไปไหว้ใหม่แล้ว
คุณต้องไปพี่ส้มคุณต้องไป
อ้ายฉันขอผิดมาตลอดอ่ะ
คุณต้องไปคุณต้องไปแล้วเข้าวัดก้าวไหนก้าวเข้าออกซ้ายหรือขวา
ไม่รู้
ชี้ยังไงขอยังไงตั้งจิตอธิษฐานยังไงต้องไปพี่ส้มต้องไป
อาจารย์แล้วอาจารย์รู้ทริคพวกนี้ได้ไงอะคะ
พี่ส้มจากประสบการณ์ค่ะเราเจอมาแล้วเราเจอด้วยตัวเราเองเราเจอจากการเดินทางพม่าหลายคนถามคำถามนี้เยอะมากพี่ส้มขาไม่ใช่แค่พี่ส้มหลายคนเพื่อนๆดารานักธุรกิจหลายคนก็จะเห็นว่าในแต่ละปีเราไปแล้วพม่าเขาบอกทำไมไปบ่อยจังเลยล่าสุดเนี่ยยังปฏิเสธรายการพี่ส้มเลยขอคิวพิธีกรไงแต่ฉันบอกขอก่อนนะไม่ขอไปมูก่อนก็แวบไปพม่าเนี่ย10 วันน่ะ
แต่นอกจากเทพทันใจ4จุดอะส้มเคยไปแล้ว มีเจดีชเวดากอง
พี่ส้มอันนี้เลิศมาก
อันนี้อันสวย
อันนี้เลิศมาก
เอางี้พูดตรงนะ แค่ถ้าเกิดว่าไม่คิดว่าไปมูนะแค่ได้ไปเยือนแล้วได้ไปเห็น
ค่ะ ความอลัง
โอ้โห มันตะลึงอะ ยืนมองเงี้ยแบบโอ้โห อาจารย์มีเรื่องเล่าไหมฮะ
ต้องบอกนี้เจดีย์ชเวดากองเนี่ยเป็นสถานที่หนึ่งที่เราไปแล้วเนี่ย เราว้าวอ่ะมีความยิ่งใหญ่มีสิ่งต่างๆมากมายมีเรื่องราวต่างๆมากมายพี่ส้มมีเหตุการณ์หนึ่งอยากจะเล่าให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้นำทริปไปประมาณ40คนใน1บัสเนาะพาไปไหว้พระเจดีย์ชเวดากองเนี่ยแต่เราเองเนี่ยเราขออนุญาตเราบรรยายบนบัสฮะเราบอกว่าทุกคนอาจารย์ขอข้อเดียวนะ พอเราถึงพม่าเราเหยียบพม่าปั๊บเราเหยียบเจดีย์ชเวดากองปั๊บห้ามพูดเด็ดขาดห้ามพูดว่าเนี่ยมาดูซิทองของเราอย่าพูดเด็ดขาด
พูดทุกทีเลยจ้า
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม คือหมายความว่าคุณเองห้ามพูดเด็ดขาดในเมื่อคุณมาเยือนเมืองเขา
ไปพูดแล้วเหมือนไปแบบ
ห้ามพูดเด็ดขาด
ลบหลู่ใช่ไหม โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนี่ดูสีทองของเราเข้ามาลอกของเรามา
ถูกต้อง ถูกต้อง ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดเด็ดขาดห้ามพูดแล้วผลปรากฏว่า
Gosh
ทั้งบัสก็ตกลงกันว่าโอเค ไม่พูดค่ะอาจารย์หนูเชื่ออาจารย์จบนะพี่ส้มฟังดีนะ
นี่กำลังอึ้งอยู่
เราก็เดินขึ้นไปวัดเจดีย์ชเวดากองเดินไปแล้วมีทัวร์อีกบัสหนึ่งซึ่งเป็นทัวร์คนอื่น เขาก็เดินนำหน้าเราไปโอเคเขาเดินนำหน้าเราไปแบบนี้40คนระหว่างที่40คนเราก็เดินไปแบบนี้ปั๊บ แล้วเราก็พยายามจะมองในทริปของเราเราพยายามจะขยิบตาว่าห้ามพูดเด็ดขาดแต่ทริปนั้นเนี่ยเขาพูด 30-40 คนเนี่ยที่ไปในทริปที่เดินไปล่วงหน้าเราก็บอกเนี่ยฉันจะมาดูทองฉันหน่อยว่าอยู่ตรงไหนได้ข่าวเอาของฉันมาแล้วเราก็หันไปมองลูกทีมเราว่าในทริปว่าเธอขอร้องนะจบพอฉันหันกลับไปมองครับคนที่พูดพี่ส้ม คนหน้าสุดล้ม เขาล้มพี่
อุ๊ยขนลุกอ่ะ
40 คนคนหน้าสุดล้มยังไงแล้วล้มเอาฟันเนี่ยไปกระแทกพื้นเลือดออกคนสองคนแล้วมันล้มแปลกล้มพาดแบบเนี้ยมันไม่ได้ล้มทับหลังล้มพาดเนี่ยทุกคนที่พูดปากกลบเลือดหมดเลย แล้วจนเราก็เลยบอกกับทุกคนว่าเธอ
โดนถีบอ่ะ
เราบอกว่าเธอ เราเดินผ่านเลยนะแล้วก็อย่าพูดเรื่องนี้โอเคจบตรงนี้โอเคจบเราก็รู้สึกว่าเขาก็ล้มอาจจะเป็นอุบัติเหตุท่านผู้ชมอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงแต่เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้คุณพูดเรื่องนี้
แต่ก็ดีแล้วที่อาจารย์ไม่เราไม่เคยคิดไงในฐานะที่เป็นคนไทยบางทีมันอดพูดไม่ได้แหละแต่เราไม่ได้คิดตรงนั้นแหละแต่ว่าถ้าคิดในแง่มารยาทก็ถูก
ค่ะ เข้าใจ ค่ะ
วันนี้เราไปบ้านของคนคนหนึ่งอะแต่เราไปพูดไม่ดีเกี่ยวกับ
ค่ะ ไม่ได้
บ้านนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรมามันไม่ได้ความมารยาทเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ คุณควรเก็บไว้ข้างในโอเคนะ
แต่เราคิดได้ไหมหรือต้องชัดความคิดทั้งหมด
ก็คือลบออกลบให้หมดเพราะเราไปเมืองเขาอะถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะไปเมืองเขาทำไมอะ อันนั้นอย่าเด็ดขาดแล้วเรื่องที่สอง กรุ๊ปเดิมที่เราเจอ ด้านนอนโรงแรมเดียวกันผลปรากฏว่าตอนเช้ามาเนี่ยเราลงมาตอนเช้าแล้วก็กรุ๊ปที่เขาล้มเนี่ยฮะเขาไปทานอาหารตอนเช้าเหมือนกันเขาก็บ่นกันว่าเนี่ยไม่ได้นอนเลยมีคนเหมือนกับมีคนเอาไม้มา ทาบทุบหน้าประตูเนี่ยทั้งคืนเลย ระหว่างนอนก็มีเหมือนกับทหารเดินผ่านไปผ่านมาทั้งคืนเลยนอนไม่ได้ เราก็เลยบอกเขาว่าเธออย่าหาว่าอาจารย์นู่นนี่นั่นเลยนะ เธอเดินออกไปนอกโรงแรมตอนเนี้ยเธอไปยกมือตั้งจิตฐานกลางแจ้งบอกขอขมาทุกสิ่ง ข้าพเจ้าอาจจะปากพล่อยพูดไม่ดีด้วยเรื่องอะไรขอขมาแล้วทริปเนี่ยเธอจะมีความสุขที่สุด ทุกคนด้วยความกลัวเขาก็ออกไปขอขมากัน
อาจารย์ก็ไปช่วยเขาเนาะดีเนาะ
สุดท้ายเรื่องราวที่เราเจอกับเรื่องสิ่งเหล่านี้เราดูบอกพม่าเนี่ยมีอะไรหลายสิ่งที่คุณไม่เคยรู้พี่ส้ม เจดีชเวดากองเนี่ยกว้างใหญ่ คุณรู้ไหมว่าในเจดีชเวดากองเนี่ย จุดตามซอกต่างๆเนี่ยมีอะไรลึกลับอีกมากมาย
เดี๋ยวส้มเคยไปนะ เขามีมุมเยอะมาก
แต่เราไม่เคยเดินไป
เดินไปแต่แบบขี้เกียจเดินให้ทั่ว
พี่ส้ม
มันมีความรู้สึกว่าก็ฉันก็จ่อมอยู่มุมเนี้ยจบละ
รู้ไหมว่าเจดีชเวดากองเนี่ยมันมีลายแทงอะ ลายแทงแห่งความเฮงลายแทงความเจริญรุ่งเรืองลายแทงแห่งการขอพรลายแทงแห่งโชคลาภลายแทงแห่งความสำเร็จต่างๆพี่ส้มเราไปมาแล้วไงเราไปมาแล้วเราไปตั้งแต่ก่อนโควิดเราไปร่วมแล้วเกือบ10
เดี๋ยว อาจารย์รู้ได้ไงเนี่ย
ปี เราไป
อ๋อเวลาอาจารย์เวลาคนอย่างเราไปอ่ะเราไปไหว้ไงเราไม่ได้ไปสืบเสาะเพราะไม่ใช่อาชีพไม่ใช่วิชาของเราแต่คนที่เขามีวิชาเขาไปแล้วเขาไปสังเกตไง
ฮะ เราต้องเจอก่อน
ไปเก็บอะไรเขาเรียกอะไรสถิติถูกไหม
ถูกต้อง เราต้องเจอก่อนเราถึงจะประสบความสำเร็จเราถึงมาเล่าต่อได้เราถึงนำทริปได้พี่ส้ม หลายคนอยากมีลูก ไม่มีลูกมาก่อนเลยไปทริปปั๊บเราบอกให้ไปไหว้จุดนี้จุดนี้จะมีเทวดาอุ้มเด็กหญิงและเด็กชาย
อ๋อเหรอ
ให้ไปไหว้ตรงจุดนี้คนกลับไปขอว่าขอบคุณได้ลูกสมความปรารถนา
ได้ ต้องไปแล้วล่ะ
โอเค จะมีอยู่จุดหนึ่งเป็นจุดที่เกี่ยวกับเรื่องของขอความเป็นสตาร์ขอความเป็นคนในวงการบันเทิงแม้กระทั่งดาราในพม่าเองเนี่ยเข้าไปขอตรงจุดเนี่ย เขาจะต้องขึ้นป้ายด้านหน้าแล้วว่าเป็นจุดที่ขอสำหรับเรื่องวงการบันเทิงโดยเฉพาะเห็นไหมเขายังมีจุดพี่ส้ม
ฮะ อาจารย์รู้ได้ไง
คือแบบนี้จุดเนี่ยเป็นจุดที่หลายคนไปขอพรและเป็นเรื่องเล่าแล้วเราเข้าไปเจอเนี่ยหลายคนก็ประสบความสำเร็จ ไปขอดวงดาวขอสตาร์
เขาเรียก การรู้ได้ไงของอาจารย์ก็คือการที่ไปหลายๆรอบแล้วเดินดูอย่างละเอียดเหรอคะ
คือทุกจุดเราอยากรู้เราเป็นคนใคร่รู้เพราะเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่อยู่ทางศาสตร์นี้อยู่แล้วพี่ส้มมีอีกหลายจุดเลยค่ะซึ่งจริงอยากบอกพี่ส้มว่า เราอยากทำ
ทำ
เราอยากทำ
ถึงเวลาแล้วล่ะอาจารย์
เราอยากจะจัดทริปสักทริปหนึ่งคือวันนี้จริงๆเรามาถ่ายรายการเราอยากจะบอกความในใจเราว่าเราอยากจัดทริปสักทริปหนึ่ง
จัดเลย
เราอยากจัดทริปสักทริปหนึ่งแล้วเราก็อยากจะแบบ อยากจะมีโอกาสได้ทำร่วมกับพี่ส้มอ่ะ
เอางี้นะส้มฟังอะส้มอินคือคุณผู้ชมคะส้มอะเคยไปพม่า ส้มจำได้ว่าส้มไป พระเจดีย์ชเวดากองไปเทพทันใจไปพระนอนตาหวานพระองค์ใหญ่ๆแล้วก็จำได้ว่าไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
หินอ่อนเขากำไลต้มหูอะไรสวยสวยพลอยก็สวย
ค่ะ
ชุดก็สวยคืออยากจะกลับไปอีกแต่ก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปพอฟังอาจารย์เล่าแล้วแบบ
ค่ะ
ทำก็ดีเหมือนกันเนาะ
อยากจะชวนพี่ส้มอ่ะวันนี้รายการอาจจะไม่รู้ว่าวันนี้เรามานอกเหนือจากการที่มาถามเรื่องเราใจเราอยากจะชวนพี่ส้มอยากจะชวนพี่ส้มทำสร้างปรากฏการณ์ในการที่เราอยากจะพาทุกคนไปไหว้อ่ะ
ทำ อ่ะงั้นคุณผู้ชมฟังนะเดี๋ยวส้มกับอาจารย์เป็นหนึ่งจะร่วมกันทำทัวร์ทริปมูเตลูพม่า
พี่ส้มทำจริงนะ
ไปแล้วรวยไม่รวยไม่ไปโอเคป่ะ แค่30กว่าที่ เอาแค่นี้ก่อน
พี่ส้มทำนะ
ทำแค่นี้ก่อนคุณผู้ชมอ่ะต้องบอกก่อนถ้าเกิดดูแล้วสนใจเดี๋ยวส้มจะบอกว่า หลังจากนี้ลองติดตามชมในรายการคุยแซ่บshow เดี๋ยวเราจะมีทริปทัวร์ให้มาเรื่อยๆแต่ขอให้รีบจองเพราะกลัวว่าดาราจะไปกันหมด
ค่ะ
<laughs> ต้องรีบจองนะคะเดี๋ยวจะกันที่ไว้กับ ประชาชนทั่วไปด้วย
ค่ะ จริงๆอยากจะบอกแบบนี้ค่ะทริปที่กำลังจะจัดร่วมกับพี่ส้มเนี่ย อาจารย์จะเป็นคนนำไหว้เองนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะพาทุกคนเนี่ยได้ไป ดูจุดในแต่ละจุดคือเจาะลึกใช้ว่าเจาะลึกสายมูเลยค่ะส่วนแต่ละจุดที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยต้องบอกหลายคนโดยส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยรู้ พระในตามนุษย์เป็นยังไงนะคะคุณฟังแล้วจะรู้สึกแล้วคุณจะเห็นว้าวอย่างสิ่งที่ฉันบอกมาแล้วก็จุดแต่ละจุดเป็นอย่างไรใครสายองค์พญานาคคุณขาก็จะมีจุดหนึ่งที่อยู่ด้านในแล้วเปล่งปลั่งด้วยองค์พญานาคที่เรารู้สึกว่าโอ้โหอัศจรรย์เหลือเกินอันเนี้ยสิ่งเหล่านี้แต่ละจุดเราจะไปเจาะลึกคุณขาท่านผู้ชม
ทริปนี้ไม่ธรรมดานะอาจารย์คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการที่ได้ไป
ค่ะ
4 จุด Amazing และ
ค่ะ
เทพทันใจ 4 จุดแล้วก็ที่
ค่ะ
Amazing ที่ องค์พระเจดีย์ชเวดากอง
ถูกต้องค่ะ
ที่อาจารย์จะพาไปส้มก็เพิ่งจะได้ยินในครั้งนี้แล้ว คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ส้มเป็นเพื่อนกับอาจารย์เป็นหนึ่งมาเนี่ยมีดารา มีชื่อเสียง มีบุคคลเจ้าของบริษัท เยอะมากที่ติดต่อส้มมาแบบเขาจะขอทางลัดเพื่อที่จะ ขอให้อาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยช่วยดูดวงให้ หรือปรับฮวงจุ้ยให้ เชื่อแบบว่าส้มมาไลน์ไปหา ขนาดส้มไลน์ไปให้เองนะ เขายังไม่รับเลย แต่ทริปเนี้ยทุกคนจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับอาจารย์เป็นหนึ่ง ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์เป็นหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าไม่รีบจองก็จะเสียใจนะ ทริปที่ไปพม่าเนี่ยมันเยอะ มันไม่ใช่ไม่เยอะนะ มันก็ไป
ค่ะ
search โปรแกรมทัวร์เต็มไปหมดเลยใช่ไหมทำไมต้องไปกับเราอะ เรามีอาจารย์เป็นหนึ่ง คิดดูนะคะ คนที่บินไปพม่า คนที่เก็บสถิติตลอดเวลา และสถิตินั้นมันเกิดขึ้นจริงในการเปลี่ยนชีวิตหลาย ๆ คน นี่เป็นโอกาส ที่ หายากนะส้มว่า เป็นโอกาสที่มันมาถึงตรงหน้าแล้วมันต้องไป
ค่ะ
แล้วประสบการณ์จากในพม่าได้พลิกชีวิตอาจารย์ไงบ้างคะ
จริงๆหนึ่งทำให้เรากลับมามีพลังกายพลังใจในการสู้มีสติปัญญาความกล้าหาญเป็นอันดับแรกหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น connection ปาฏิหาริย์ต่างๆทำให้เราเนี่ยกลับมายืนหยัด แล้วทำให้เราได้ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประสบความสำเร็จซึ่งใครหลายคนเคยได้ยินว่าฉันเคยเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งเราได้พรีเซนเตอร์จากการที่ขอมันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปได้ยากแต่มันเป็นไปแล้วแล้วครั้งที่สองขอเรื่องบ้าน
เป็นไง
เราขอเรื่องบ้านว่า
เป็นยังไง ขอว่า
ให้เราเนี่ยกลับมาครั้งเนี่ยให้เราได้ง่ายต่อการมีบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่เรากำลังจะเจอหรือเรื่องเงื่อนไขสัญญาที่คุยกันได้ง่ายมากพี่ส้มหลังจากขอพรกลับมาปั๊บ ทุกอย่างอนุมัติง่ายมากบ้านหลังที่ได้ราคาทุกอย่างเจ้าของบ้านยื่นมอบให้อย่างแบบง่ายสุดก็ได้บ้านสมความปรารถนาเรื่องงาน
ปุริเย่
เรื่องของชีวิตเรื่องความพลิกชีวิตหรือเรื่องใดๆก็ตามที่เราไปขอเราไม่เคยผิดหวังเลยพี่ส้ม
คุณผู้ชมที่ดูรายการคุยแซ่บ VVIP ในวันนี้นะคะ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องทัวร์
ค่ะ
ทริปมูเตลูพม่าของเราเนี่ย ก็ต้องติดตามที่เพจ Facebook คุยแซ่บโชว์ IG คุยแซ่บโชว์ TikTok คุยแซ่บโชว์ แล้วก็ที่สำคัญต้องดูรายการคุยแซ่บโชว์ช่องวันบ่ายโมง
15
15 เพราะว่าจะมีบางวันแน่ๆต้องดูทุกวัน เพราะจะมีบางวันที่เราจะแรนดอมให้อาจารย์เป็นหนึ่งมาพูดเกี่ยวกับทัวร์
ค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับทัวร์ว่าไปที่ไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่
ได้เลยพี่ส้ม
โอ้โห เวลาเขามาขายของในรายการส้มนะอาจารย์
ค่ะ
ในรายการคุยแซบโชว์นะ เตรียมของมา300อ่ะ หมดแบบภายในไม่กี่นาที
แป๊บเดียว
เตรียมเขาบอกลุงนี้เตรียมมา4 5 6 700เชนธนาอามาโด7 นาทีขายได้1,000 กว่าชุด กี่ล้านนะ อันนี้35ที่ต้องรีบจองนะคะกลัวจะไม่ทันกัน
ค่ะ
อาจารย์คะในเมื่ออาจารย์เป็นพิธีกรคุยแซ่บโชว์ด้วยอาจารย์ช่วยปิดรายการแดนส้มหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ โอ้โหตายท่านผู้ชมเจ้าขาเจ้าของรายการทดสอบเรียนขนาดนี้ค่ะเรียนต้องลองเลยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมขาวันนี้อย่างที่บอกค่ะคุณได้รู้เรื่องราวมากมายทั้งเรื่องราวการไหว้พระเรื่องราวชีวิตต่างๆเชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้เรื่องราวเกร็ดความรู้มากมายรวมถึงไหว้อย่างไรให้มงคลค่ะและทริปนี้พิเศษจริงๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมจองนะคุณคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ส้มมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาสัมภาษณ์อาจารย์นะคะและวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องทริปเป็นสิ่งสำคัญท่านผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะช้าหมดอดแน่กับทริปพิเศษนี้ค่ะเดี๋ยว
ข
EP หน้าจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามชมค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยๆถูกหวยทุกคน
ท่านผู้ชมเจ้าขาสำหรับท่านใดต้องการร่วมทริปมูเตรวยแบบ Exclusive ที่ประเทศพม่ากับซินแสเป็นหนึ่งค่ะเราเปิดให้จองที่นั่งในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน31ค่ะเวลาบ่ายโมง 15เป็นต้นไปห้ามพลาดนะคะ